9 ไม้มงคล เสริมดวง เสริมอำนาจบารมี แคล้วคลาดปลอดภัย เสริมโชคลาภวาสนา ขจัดภูตผีและสิ่งอัปมงคล ชื่อเสียงขจรขจาย สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel นำเสนอเรื่องราวดีๆ อีกคลิปหนึ่ง ในวันนี้ sasomboon_channel ยินดีนำเสนอในหัวข้อ
เสริมมงคลบ้านเรือนด้วยกวนอิมเงินกวนอิมทอง
ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ
เนื่องจากเราทุกคนไม่อาจรู้ได้เลยว่า รอบๆ บริเวณที่อยู่อาศัย มีสิ่งอัปมงคลหรือภูตผีปีศาจมากน้อยเพียงใด ซึ่งสิ่งอัปมงคลและภูตผีที่ว่านี้ สามารถสร้างผลเสียให้กับท่านผู้ฟังได้มากมาย อาจนำโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะนำพาเคราะห์กรรมมาให้ หรือผีไม่มีญาติที่จ้องแต่จะขอส่วนบุญ จนทำให้พลังชีวิตของท่านผู้ฟังทรุดโทรม หากท่านไม่ทำการป้องกันเอาไว้เสียบ้าง วิญญาณและสิ่งอัปมงคลก็จะเข้าสู่บ้านเรือนของท่าน และสร้างความยากลำบากให้กับท่านได้อย่างง่ายดาย ส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆ ไม่หยุดไม่หย่อน คนในครอบครัวจะทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือเกิดเรื่องร้ายๆ กับตัวท่าน และคนที่อาศัยอยู่ในชายคาเดียวกันกับท่านต่างๆ นานา ซึ่งการจะป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆ เหล่านี้ทำได้ไม่ยาก สามารถทำได้ด้วยการปลูกต้นไม้ดังต่อไปนี้ ไว้ในบ้านเรือนของท่านผู้ฟังเอง เสริมมงคลบ้านเรือนด้วยกวนอิมเงินกวนอิมทอง กวนอิมเงินกวนอิมทองเป็นต้นไม้ที่ให้มงคลทางด้านโชคลาภวาสนา ช่วยให้ค้าขายดีมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ อีกทั้งยังช่วยนำพาผู้อุปถัมภ์ในยามที่เดือดร้อน ชื่อที่เป็นมงคลของกวนอิมเงินกวนอิมทอง ซึ่งคล้องจองกับเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ จะเสริมมงคลให้แก่ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือนนั้น เนื่องจากเป็นไม้ขนาดเล็กและไม่ค่อยถูกกับแสงแดดจัด จึงนิยมปลูกกวนอิมเงินกวนอิมทอง ไว้เป็นไม้กระถางมากกว่าที่จะปลูกลงดิน ในส่วนนี้ต้องระวังสักหน่อย เพราะแทนที่จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง แต่กลับเลี้ยงแล้วแห้งเหี่ยวเฉาจะกลายเป็นว่าทำให้ใจเสียไปเปล่าๆ หากต้องการเรียกโชคลาภวาสนา ให้ตั้งกระถางกวนอิมเงินกวนอิมทองไว้หน้าบ้าน วางไว้ใต้ชายคา หรือที่มีร่มเงาเพื่อไม่ให้ถูกแสงแดดจัดๆ หากต้องการให้คนในบ้านอยู่สงบและร่มเย็น ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ให้ตั้งกวนอิมเงินกวนอิมทองเอาไว้ ในตำแหน่งทิศเหนือของตัวบ้าน ต้องให้มองเห็นกระถางกวนอิมเงินกวนอิมทอง เมื่อมองจากนอกประตูบ้านเข้ามา ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งประจำของหงส์แดง จะช่วยเสริมโชคลาภและบารมี รวมถึงผู้อุปถัมภ์ และเป็นทิศของธาตุน้ำที่นำพาความร่มรื่นมายังบ้านเรือน ช่วยให้ผู้อยู่อาศัย มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข หากท่านต้องการเสริมมงคลทางด้านการงาน ให้นำกระถางกวนอิมเงินกวนอิมทองเล็กๆ ตั้งไว้บนโต๊ะทำงาน มุมใดมุมหนึ่งของโต๊ะ หรือเป็นกระถางขนาดใหญ่ ตั้งไว้ข้างๆโต๊ะทำงาน แต่ต้องเป็นห้องทำงานที่ไม่ปิดทึบ ควรมีช่องที่แสงอาทิตย์ หรือกระแสลมสามารถลอดผ่านเข้ามาได้ เปรียบเหมือนกับเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ที่จะนำพาทรัพย์สมบัติ และเงินทองมายังโต๊ะทำงานของท่าน รวมไปถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่จะดีวันดีคืน วันเวลาที่เหมาะในการนำกวนอิมเงินกวนอิมทองเข้าบ้าน ควรเป็นวันอังคารตอนช่วงเย็นๆ เพราะเป็นช่วงที่แสงแดดไม่แรงจัด เปรียบเสมือนนำพาความร่มเย็นเป็นสุขเข้าสู่บ้านเรือน อย่านำกวนอิมเงินกวนอิมทองเข้าบ้าน ตอนพระอาทิตย์ตรงหัวเป็นอันขาด จะกลายเป็นว่านำเรื่องร้อนๆเข้าบ้านตนเองไปเสีย ที่สำคัญ เจ้าบ้านควรเป็นผู้หาตำแหน่งวางด้วยตนเอง และก่อนจะนำกระถางกวนอิมเงินกวนอิมทองเข้าบ้าน ควรจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน เพราะอย่างที่บอกไปแล้วในตอนต้น ชื่อของไม้มงคลชนิดนี้ คล้องกับชื่อของโพธิสัตว์กวนอิม จึงเสมือนว่านำเทพเจ้าเข้าบ้านเรือน หากไม่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน มงคลที่เกิดจะเกิดไม่เต็มที่ เรื่องบางเรื่องเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวดีๆที่ sasomboon_channel นำมาฝากในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากท่านผู้ฟังท่านใดชื่นชอบสาระดีๆที่นำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ